ถ้าไม่มีลูกตอนแก่วางแผนชีวิตยังไงดีเก็บเงินสิจ้ามึงมีลูกไม่ใช่ลูกมาดูแลมึงตอนแก่มึงต้องมีเงินมึงมีลูกก็ไม่ได้การันตีว่าลูกจะมาดูแลมึงตอนแก่ได้นะ ลูกอาจจะตายก่อนมึงก็ได้มึงอาจจะตายก่อนลูกดูแลมึงก็ได้ หรือลูกมึงอาจจะทิ้งมึงให้นอนอยู่บ้านก็ได้แล้วมันไม่ได้กลับมาเหลียวแลมึงก็ได้มึงอย่าไปหวังพึ่งใครพึ่งตัวเอง พึ่งธรรมะพุทธเจ้านำธรรมะพุทธเจ้าไปเป็นหลักแนวแถวในการปฏิบัติในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบันโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น เก็บเงินเก็บทองสะสมเงินทองเพื่อเอาไว้ใช้ตอนบั้นปลายชีวิตจะได้ไม่ต้องเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นเก็บเงินเยอะๆมึงมีตังใครก็อยากดูแลมึง ต่อให้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานมันก็อยากจะดูแลมึงมึงจ้างพยาบาลมาดูแลมึงทุกวันก็ได้ถึงเวลามึงก็โอนเงินจ่ายมันไปขอให้มีตังอย่างเดียวทุกอย่างจบ อย่าไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการต้องพักพิงอาศัยกับใครเป็นที่ตั้ง อย่าให้ใครมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าเราต้องพักพิงหรือพึ่งอาศัยกับเขา หน้าที่เราคืออะไรมีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังที่ตัวเองดูแลตัวเอง สร้างเหตุปัจจัยในการที่ต้องไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นในยามแก่เฒ่า